รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยอมาเรนทีวี ครับผมมิสสุลมิดนะครับสำหรับรถทดสอบในวันนี้นะครับหลายท่านคงได้เห็นนะครับกับการเปิดตัวอย่างเต็มลายอัพสำหรับตัว Aston Martin ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาน,นี้เองรวมถึงการนำรถรุ่นใหม่ๆเข้ามาเสริมทัพของ Aston Martin โดยบริษัท Aston ัน r t i n b แบง k อกประเทศไทยเปในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ผ่านมามาวันนี้ครับ เราได้นำเอาเจ้า Aston Martin v a n t a g e S นะครับในรุ่น V12 มาทดสอบกันจากครั้งที่ผ่านมาครับในช่วงปีที่แล้วเนี่ยมีการทดสอบใน v a n t a g e S แต่ว่าเป็นรุ่น V8 ในโมเดลไลนอัพเองของ v a n t a g e เริ่มต้นจาก v a n t a g e ธรรมดาในเวอร์ชันเครื่องยนต์ V8 ไลนไมาถึง v a n t a g e SV8 แล้วก็ v a n t a g e S ในเวอร์ชันที่เป็นเครื่องยนต์ V12 คันนี้ครับ โดยพี่ใหญ่ที่มีการใช้งานมาอย่างต่อเนื่องยาวนานก็คือ DB9 ซึ่งทุกท่านคุ้นเคยกันดีสำหรับบอนส์นะครับหรือว่าเจมบอนกับ DB9 มา a t o m a t i n v a n t a g s S นะครับ V12 ครับกับการใช้งานในบอดี้หลายคนบอกว่าคันนี้แหละที่จะมาทำให้ DB9 กลายเป็นรถสำหรับผู้ใหญ่ไปเลยในการเปิดตัวครั้งแรกบอดี้ก็ทัดรัดกว่าครับ รูปทรงดีไซน์มีลักษณะของ DNA ของ a s t ตันมาตินยุคใหม่มันยังมีรายละเอียดหลายๆส่วนครับที่มีความแตกต่างใน a s t ตันมาติน Vantage SV12 ไปดูประวัติความเป็นมาแล้วก็ข้อมูลของรถคันนี้ครับ S a s สตันมาติน V12 Vantage S รถสปอร์ตคูเป้ที่ผสมผสานกันอย่างสมบูรณ์แบบของการออกแบบภายนอกที่ดูปราดเปรี้ยวและให้ความคล่องตัวสูงจับคู่กับเครื่องยนต์เบนซิน v 1สิน V12 ขนาด5,935ซีซีที่ให้พลักกำลังสูงสุดถึง573แรงมา้าที่6,750รอบต่อนอาทีแรงบิดสูงสุด620นิวตันเมตรที่5,750รอบรอบต่อนอาที ขับเคลื่อนด้วยกีย์อัตโนมัติสปอร์ตชิฟ t 3ทรี7สปีดที่ให้อัตราเร่ง0 100กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน3.9วินาทีและสามารถทำความเร็วสูงสุดได้328กิโลเมตรต่อชั่วโมง Aston Martin V12 Vantage S ถือเป็นรถสปอร์ตคูเป้ที่ดีและเร็วที่สุดเที่ Aston Martin เคยมีมาก,ก่อนรูปแบบสไตล์ของตัวรถ ในรุ่นแวนเทสนะครับจากที่มีการเปิดตัวมาแล้วก็มีการใช้ใน Vantage ทุกๆรุ่นก็คือลักษณะรูปทรงดีไซน์ของตัวชุดหน้ากระจังนะครับไล่มากับแนวไฟหน้าที่มีลักษณะของ d a ย์ไทม์ลันนิ่งไลท์นะครับอยู่ตรงขอบของหัวไฟทางด้านในรูปทรงแล้วก็มุมลาดของตัวรถเนี่ยถ้าเกิดดูเปรียบเทียบนะครับกับลักษณะแนวของโป่งนะครับกับรุ่นพี่อย่าง d b 9เองความกระชับดีไซน์แล้วก็ความรู้สึกถึงพลัง ด้วยมัดกล้ามของบอดี้ตัวรถแล้วเนี่ยมีชัดมากกว่าครับซึ่งทางด้านข้างนอกจากขอบซุ้มโป่งล้อที่ชัดแล้วก็นี่ฮกระจกมองข้างในการวางตำแหน่งเพื่อให้เปิดทัศนวิสัยสำหรับผู้ขับขี่ชุดเบาะที่สามารถเลื่อนลงได้ค่อนข้างต่ำนะครับกับแนวมุมลาดของกระจกบังลมหน้าเนี่ยทำให้ ขาของกระจกเองเนี่ยจำเป็นจะต้องยื่นออกมาเพื่อที่จะรับแล้วก็เปิดมุมมองไปทางด้านข้างให้กับผู้ขับขี่ครับบางคนอาจจะบอกว่ามันยื่นไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าเวลาใช้งานแล้วต้องบอกว่าช่วยได้เยอะเลยนะสำหรับภายในห้องโดยสารครับต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึง่งตั้งแต่เปิดประตูเข้าะฮะเรียกว่ารูปแบบของมุมประตูที่เปิดแล้วเฉียงขึ้นเนี่ยนะครับอยู่ในสไตล์ของแอสตันมาตินเลยนะครับ สำหรับภายในครับถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยจะเห็นว่าลักษณะการออกแบบนะครับมันยังคงรูปลักษณ์และก็สไตล์ที่บอกว่าเป็น h a n d b u i ลล in e นอ l ง n d นนะครับประกอบทุกชิ้นด้วยมือแล้วก็ความปราณีตถ้าดูสังเกตแนวของแผงประตูครับเส้นได้กับช่วงระยะในการเย็บกับการประกอบในแต่ละโทนชิ้นส่วนของเนื้อหนังเนี่ยถูกวางแล้วก็กำหนดให้ได้ระยะตามรูปแบบแบบเปแบบแบบแบบครับ ซึ่งผู้ใช้อาจจะสามารถเลือกสั่งซื้อได้นะครับแต่คันนี้เนี่ยเป็นทีมที่ถูกวางมาโดยแอสซันมาตินแบงคอกแล้วก็กำหนดในบางชิ้นส่วนเนี่ยเอกุสีเฉพาะรุ่น V12 เท่านั้นนะครับภายในทีมคาร์บอนครับแผงประตูในลักษณะข,ของชุดคานเองที่ทำหน้าที่รับมือเปิดแล้วก็เป็นคานรับแรงกระแทกในตัวด้วยนะครับส่วนของวัสดุภายในหลายๆส่วนเองมีการใช้งานนะครับทีมที่เป็นคาร์บอนเคฟล่านะครับ ในเครือเนื้อที่เป็นผิวแบบคาร์บอนนะครับซึ่งรวมถึงการไพล์ดชิพด้วยครับที่ออกแบบมาโดยใช้วัสดุคาร์บอนทั้งชุดพวงมาลัยเองก็มีการเสริมพุ่มด้วยอะคันทารานะครับกรอบข้างนะครับแล้วก็ชุดเบาะเองถูกปรับให้มีลักษณะรูปทรงเป็นบักเกอร์ซสหรือว่าเป็นลักษณะเบาะที่นั่งแล้วเนี่ยถูกบังคับจับมุมไม่สะดวกสบายเหตุผลก็เพราะว่าอย่างนี้ครับ เบาชุดนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นลักษณะของโครงเบาแบบไ์เวทที่เป็นโครงแข็งบักเก็ตซีสเหมือนรถแข่งนะครับแต่ถูกปรับให้สามารถที่จะเอนพนักพิงได้ทั้งชุดในลักษณะมุมองศาที่แตกต่างกันสามารถที่จะยกตำแหน่งของชุดเบาทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังนะครับแล้วก็มุมเคลื่อนที่ต่างๆไนดะ้อย่างอิสระซึ่งเรียกว่ามันให้ประสบการณ์ของเบาบักเก็ตซีสในแบบที่ปรับได้ตำแหน่งเยอะมากแล้วก็ ได้มุมเอในการเคลื่อนที่เข้าสำหรับบังคับควบคุมรถได้แบบเจ๋งจริงครัในส่วนรายละเอียดอื่นๆครับความสะดวกสบายนะครับรูปทรงมุมลาดโค้งไล่ลงมาตรงนี้เนี่ยถูกเก็บไว้เป็นสไตล์เดิมของ a s t ตันมาตินแต่ชุดหน้าจอเองนะครับก็มีการผสมผสานในฟังก์ชันการทำงานที่สามารถที่จะนะครับใช้งานแล้วก็ ตัวหน้าจอจะเปิดขึ้นเฉพาะเวลาที่จําเป็นต้องใช้เท่านั้นนะครับส่วนที่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานหรือว่าขับขี่เดินทางธรรมดาตัวหน้าจอก็จะไม่เปิดขึ้นมาให้เกะกะสายตานะครับตรงช่วงคอนโซลกลางนะครับจะเป็นตําแหน่งของที่ใส่ชุดรีโมทนะครับซึ่งใช้งานก็เพียงกดสตาร์ทเท่านั้นเองนะครับรวมถึงฟังก์ชันการควบคุมเกียร์เองจะอยู่ใต้ช่องแอร์ซึ่งสามารถที่จะเลือกการใช้งานแบบที่คุณคุ้นเคยโดยการ เปลี่ยนดึงที่พัดดิชชิปเหมือนอีเกียรธรรมดาทั่วไปหรือในการเปลี่ยนตำแหน่งถอยหลังหมดออโต้หรือว่าไล่ไปถึงการทำงานในฟังก์ชันสปอร์ตก็ควบคุมจากคอนโซลกลางนะครับทันลงมาเป็นชุดวิทยุเครื่องเสียงครับถ้ามองที่ลักษณะของคอนโซลแล้วก็ปุ่มเนี่ยจะได้อารมมากในแง่ของการใช้วัสดุแล้วก็เนื้อผิวของตัวสีนะครับที่ใช้เนี่ยออกเป็นโทนแบบอลูมิเนียมผิวโลหะนะครับแล้วก วิทยุเองเนี่ยฟังก์ชันกับอุปกรณ์ที่ให้นะครับเป็นเซตที่ถูกจัดโดย Bang Olufsen เพราะนั้นเนี่ยคุณภาพของเครื่องเสียงเนี่ยระดับสุดยอดจริงๆครับถ้ามองโดยรวมนะครับในคัน Aston Martin v a n t a g e SV12 คันนี้ถือว่าเป็นการพยายามจับรวมกันสำหรับความหรูหราความสะดวกสบายความสปอร์ตนะครับในแบบสไตล์ของ Aston Martin เข้ากับ VanTech S GT 3ตัวโหดที่อยู่ในแท็กได้แบบลงตัวจริงๆฮะ Garmin by ESRI สนับสนุนโดยฟิล์มกรองแสงลามิน่า34 34 ที่เราจะออกตัวแล้วก็ทดสอบดูอัตราเร่งสำหรับเจ้า V12 คันนี้กันครับลักษณะของขออกการออกตัวนะครับถ้าเกิดเรากดเต็มๆแบบนี้นะฮะตัวแท็กชั่นเนี่ยจะมีการจับตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับแล้วก็ช่วงเวลานะครับการเร่งช่วงจังหวะการเปลี่ยนเกียร์เราจะเห็นว่า ลักษณะของการตอบสนองของเกียร์เนี่ยมีความเร็วมากครับถ้าเปรียบเทียบกับใน V8 แล้วนะครับช่วงลักษณะการต่อกำลังเกียร์เนี่ยในคัน V12 จะเป็นลักษณะเกียร์แบบทวินเพล e แตกต่างนะครับกับดู c u u t c h d ดู l Clutch อาจจะมีชุดคลัชสอชุดแล้วก็มีลักษณะของการแยกนะครับการส่งกำลังในลักษณะที่ต่อแล้วก็สลับกันแต่อันนี้เป็นคลัชแห้งทวินเพซ้อนกันครับ เพราะฉะนั้นความเร็วในการเปลี่ยนตำแหน่งของชุดเกียร์จะเร็วมากครับใช้เวลาเพียง0.07วินาทีเท่านั้นเองเรียกว่าในระดับเซียววินาทีนะฮะกำลังที่ส่งต่อเนื่องจะเห็นว่าไฟบนหน้าปัดเรือนใหม่มีการแสดงช่วงจังหวะที่ระบบแท็กชั่นทำงานนะฮะการเติมคันเร่งนะครับจะเห็นว่าช่วงจังหวะของการเร่งรอบที่เพิ่มมากขึ้นครับความเร็วกับ จังหวะการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยพอรอบถึง6000ที่จะดึงถึงช่วง800 0รอบเนี่ยจะมีลักษณะของจังหวะนะครับความเร็วที่เพิ่มมากขึ้นนอกจากนั้นครับในโหมดที่มีอยู่ภายในตัวรถยังสามารถที่จะปรับฟังก์ชันเป็นโหมดสปอร์ตได้ตอนนี้สปอร์ตแล้วครับช่วงจังหวะการเปิดวาล์วของเครื่องยนต์จะเร็วขึ้นลักษณะการตอบสนองตอ่อคันเร่งแล้วก็เกียร์เนี่ยก็จะเร็วขึ้นด้วยครับ แรงดึงครับกับลักษณะของช่วงจังหวะในการเปลี่ยนเกียร์จะดึงแล้วก็ชัดครับกําลังที่ส่งครับเวลาออกในแต่ละตําแหน่งการเติมคันเร่งในช่วงจังหวะการทํางานของชุดฟังก์ชันนะครับคอนโทรลเองจะช่วยให้ตัวรถเนี่ยเหมือนกับมีจังหวะที่จะออกแอคชั่นด้เล็กน้อยครับ ซึ่งในส่วนรายละเอียดของโหมดสปอร์ตนั้นจะเป็นการปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ฟังก์ชันการทํางานของชุดเกียร์นะครับแต่ว่าจะเห็นว่าถัดลงมายังมีปุ่มสปอร์ตในลักษณะฟังก์ชันการทํางานของชุดช่วงล่างด้วยครับอาการหรือความรู้สึกที่ชัดเจนก็คือการโยนตัวของช่วงล่างครับจะลดลงครับเมื่อสปอร์ตโหมดเต็มแท็กแล้วเนี่ยต้องบอกว่าแวนเทนว12คันนี้นะครับใกล้เคียงกับ ของสเปค GT3 มากนะฮะเหตุผลก็เพราะว่าตัวรถเองการเซ็ตบอดี้นะครับแล้วก็ลักษณะของชุดช่วงล่างนะครับถูกปรับแล้วก็วางให้มีโครงสร้างใกล้เคียงกับเวอร์ชั่น GT3 มากจะขาดแ็เพียงโป่งขอบล้อรอบคันเท่านั้นเองนะครับก็พร้อมจะลงแข่งได้เลยฮะสำหรับอาการแล้วก็ความรู้สึกจากการตอบสนองนะครับของตัวชุดระบบเบรค คาร์บอนเซรามิกชุดนี้ฮะช่วงกันเล่นแบบแรงๆนะครับแล้วก็เติมกำลังที่เครื่องยนต์ดึงแรงขึ้นครับการตอบสนองฉับไวขึ้นบอดี้ได้ความรู้สึกที่ชัดแล้วก็คมต่อการขับขี่ในเส้นทางมากฮะระบบเบรกเองก็ถูกใช้งานหนักเพิ่มมากขึ้นด้วยครับช่วงความร้อนสูงนะครับการจับแล้วก็การควบคุมเนี่ยผู้ขับขี่ยังสามารถที่จะคอนโทรลน้ำหนักแล้วก็จังหวะ ่อดึงแรงเบลออกมาได้ง่ายครับแล้วถ้าถามถึงบอกว่าขับขี่รถในโหมดสปอร์ตนะครับแล้วก็วิ่งบนแทร็กเหมือนรถแข่งระดับนี้เราคงไม่ได้ขับในสนามแข่งทุกวันสำหรับชีวิตประจำวัน นี่เลยครับแค่กดปุ่มดีนะครับตัวรถนะครับสามารถที่ออกตัวเคลื่อนที่ในการแตะคันเร่งแบบนิ่มนวลได้การเคลื่อนที่ออกไปนะครับช่วงจังหวะการเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์รอบแค่พันเจรอบนิดๆเองครับเกียร์มีการเปลี่ยนเข้าตำแหน่งเกียร2 2> ์สองทําทำถึงความนุ่มนวลครับการที่เป็นรถเซตอัพมาเน้นรองรับพละกกำลังจากเครื่องยนต์ V12 นะครับ การซับแรงสั่นสะเทือนสถทนาในระดับนี้ที่สามารถทําได้เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วนะครับแต่ถามว่ามันนุ่มนวลแบบชวนฝันไหมมันก็ไม่อะฮะแต่ว่าข้อดีของมันคือมันไม่สะทธาและก็กระด้างจากการทํางานของชุดช่วงล่างนะครับที่เป็นแบบไฟฟ้ามีการปรับแอคทีฟตามสภาพการขับขี่เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวรถเนี่ยจะมีอาการค่อนข้างเฟิร์มแต่ว่าไม่ได้กระเด้งหรือว่าเถือนนะ เดียวกันจุดที่น่าสนใจคือในช่วงเวลาที่มันมีการปรับมาใช้ในโหมดสปอร์ตเนี่ยความเฟิร์มนะครับความมันกับการตอบสนองเนี่ยสุดครับการ์มิน by E.S.R.I. สนับสนุนโดยฟิล์มกรองแสงลามินาคาชจัมจคาชจั34 กา m i มิน by ESRI สนับสนุนโดยฟิล์มกรองแสงลามินาอาละครับจากอารมณ์และความรู้สึกหลังจากที่ได้ทดสอบเจ้าแวนเทจ SV12 คันนี จากเดิมครับเมื่อครั้งที่แล้วเราได้ทดสอบในรุ่น V8 ไปแล้วครั้งนี้การที่มาทดสอบ V12 ทําให้สามารถเปรียบเทียบแล้วก็เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนครับในแง่ของพละกาลังบางคนอาจจะมองว่าเครื่อง V12 ที่มีขนาดความยาวมากกว่าน้ําหนักจะเยอะกว่าไหมถ้าดูในแง่ของสเปคส่วนของตัวเครื่องยนต์เองกับบอดี้โดยรวมไม่ได้แตกต่างกันมากครับส่วนหนึ่งก็เฉพาะว่าตัวถังหลายๆส่วนของตัวรถ ถูกปรับแล้วก็ลดน้ําหนักลงในแง่ของการบาลานซ์การขับขี่ความเฉียบคมครับความแตกต่างกับในรุ่น V8 ก็คือ V12 มีการปรับเซ็ตชุดช่วงล่างแบบแอคทีฟมาพร้อมกับชุดช็อกอาพไฟฟ้าแล้วก็ลักษณะของการบาลานซ์การปรับจูนที่ละเอียดมากขึ้นความนิ่มนวลในการขับขี่การที่ตัวชุดช็อกอาพสามารถปรับได้การใช้งานเดินทางไกลหรือว่าขับขี่ภายในเมืองสะดวกสบายขึ้นครับ ขนาดเดียวกันถ้าเกิดเข้ามาในแท็กแบบนี้การปรับแยกโหมดสปอร์ที่สามารถปรับได้ด้วยชุดกำลังเครื่องยนต์กับการตอบสนองของเกียร์กับช่วงล่างแยกจากกันทำให้คุณสามารถเลือกได้ครับว่าอยากได้อารมณ์สปอร์ตแบบไหนหรือการตอบสนองที่ฉับไวยังไงเพราะนั้นเนี่ยโดยรวมการขับขี่กำลังของเครื่องยนต์ช่วงรอบสูงถ้าเล่นเต็มๆม,มารุนแรงกว่าเดิม การขึ้นของรอบเครื่องยนต์บวกกับลักษณะการเซ็ตช่วงล่างในครั้งนี้ของ Vantage S v 12ต้องบอกว่าได้อารมณ์ความแตกต่างและก็เหนือกว่าในรุ่น v 8อย่างชัดเจนจริงครับสัปดาห์นี้เราก็มีข่าวสารอัปเดตผลตอบรับในงาน Big Motor s ร l เมาฝากกันรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับสิ่งที่ผ่านมา9วัน งานบิ๊กมอเตอร์เซลนะครับ1-9นะครับผลตอบรับพันธงได้เลยนะครับว่าดีเยี่ยมนะครับคือ1ผู้เข้าชมงานได้ตามเป้าบวกบวกคือ1 3 5 0 0ล้าน3 5 0 0 0 0คนนะครับยอดรถที่ขายไปตั้งเป้าไว้ได้ครบเลยนะครับคนที่เข้ามาซื้อสินค้ารถยนต์นะครับในงานนี้ประทับใจมากนะครับว่าสิ่งที่เขาได้เนี่โปรได้ครบทุกโปรเลยนะครับ มีทั้งให้ทั้งแรกทั้งแจกทั้งแถมแล้วก็ระยะยาวในการผัานส่งด้วยนะครับค่ารถยนต์ที่มาออกในงาน Big Motor อร์เซลล์นี่นะครับทุกคนนี่พอใจกับยอดขายนะครับฉลองกันทั้งฮอใหญ่เลยนะครับผู้ประกอบการกดแกรถทุกคันที่มาโชว์นี่นะครับดังกระหึ่มเลยนะครับว่าผลงานของ Big Motor อร์เซลวันนี้นะครับสร้างยอดขายได้มหาศาลกับผู้ประกอบการผู้ผิดและจำหน่าย รถยนต์ในประเทศไทยครับปีหน้านี้เราตั้งเป้าไว้ว่าจะจัดให้ยิ่งใหญ่กว่าปีนี้นะครับโดยกำหนดงานแล้วนะครับคือวันที่20ถึง28สิงหาคมนะครับซึ่งเป็นจังหวะโลซีซั่นนะครับเป็นจังหวะที่มีช่วงฝนแต่สิ่งที่เราสร้างมาแล้ว2ปีนะครับไม่เป็นอุปสรรคครับโลซีซั่นก็โลซีซั่นเราเปลี่ยนได้ครับเป็นนิวซีซั่นครับ เรามาต่อกันภาพบรรยากาศงานเปิดตัวเจ้า Mazda BT-50 Pro ใหม่รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับก็วันนี้นะครับ Mazda เซลล์ประเทศไทยนะครับก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับกับ Mazda BT-50 Pro ใหม่นะครับ เป็นรุ่นมาร์เวเชนครั้งแรกนะครับตั้งแต่เราเปิดตัวมา uh, ในในปี2012นะครับ uh, ด้วยคอนเซปต์ uh, ในการพัฒนาที่ยังคงจุดเด่นของมาด้าวีดทีสิบโปรนะครับตัวรุ่นปัจจุบันนะครับแต่เราเสริมไว้ด้วยอุปกรณ์ฟีเจอร์ต่างๆที่ uh, ให้ความอำนวยความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มเติมสมรรถนะในเรื่องของการขับขี่ยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่ายังคงไว้ในเรื่องของช่วงล่างที่เป็นจุดขายหลักของตัว b t 50 Pro รุ่นนี้นะครับ uh, อีกประการหนึ่งนะครับเรื่องที่สำคัญจริงๆคือว่า uh, การออกแบบตัวนี้เนี่ยครับเป็นาการปรับเปลี่ยนนะครับโฉมใหม่ของว t ดี0 Pro ให้มันสอดคล้องกับรถยนต์นั่งเจเนอเรชั่นล่าสุดของ Mazda นะครับก็ถือได้ว่าเป็นแนวทางการออกแบบเดียวกันกับรถยนต์นั่งของ Mazda ครับ มีเดียโปรตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าแทบไม่ขึ้นราคาเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมอุปกรณ์อวยกรณ์สะดวกเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะนั้นเรามองว่าครึ่งปีหลังเนี่ยเราคิดว่าแคมเปญต่างๆนะครับการสื่อสารการตลาดต่างๆครับแคมเปญสนับสนุนการขายเนี่ยน่าจะทำให้กระบะเนี่กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับและก็หมดเวลากันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ